สวัสดีครับ กลับมาผมกับผมเองครับ จากช่อง พี พี ที Popular Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดรายการ Review Talk Talk นะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ก่อนที่จะฟังก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามผมเพื่อรับรู้ข้อมูลหรือรายการต่างๆของผมที่ผมตั้งใจทำมาฟังกันเลย โดยส่วนตัวที่ผมจะเล่าหรือรีวิวในครั้งนี้ก็คือเรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ และนักเตะฟุตบอลมากมายของไทยนะครับ โดยที่ผมจะรีวิวก็คือจากดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเป็นความหวังของแฟนบอลชาวไทยนะครับ สู่อาการบาดเจ็บที่เล่นงานหนักนะครับ และเสียงวิจารณ์มากมาย จนทำให้ใครหลายคนคิดว่าเขาคงกลับมาไม่ได้แล้วในจุดที่สุด ยอดไม่ได้อีกแล้วแน่ๆ แต่ตอนนี้เขากำลังมาทำตามฝันโดยที่มีโอกาสที่ไม่ใช่ใครก็ได้ทำได้นะครับ กับการลงเล่นให้กับยอดทีมจากเจลีกนะครับ และที่สำคัญทำประตูแรกให้กับทีมได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ลงสนามใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเอง ฝึกฝนอย่างหนักนะครับ เพื่อโอกาสและพอได้โอกาสเขาก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ โดยเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ โดยที่ผมจะรีวิวถัดไปก็คือ คนที่เขาไปเล่นในเจลีกนะครับ ไม่ใช่โอกาสง่ายๆนะครับ ที่จะได้ลงเล่นนะครับ ต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นให้เหมาะกับการลงสนามนะครับ ให้กับทีม พยายามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อให้แบบทีมงานสตาฟโค้ชเห็นในความพยายามและให้โอกาสเขาได้ลงเล่นนะครับ ในเสื้อสีแดงดำตัวนี้ให้โอกาสที่แลกมาด้วยเม็ดเหงื่อและความทุ่มเทของที่สุดในร่างกายนะครับ ที่ลุยในแดนปลาดิบในครั้งนี้นะครับ เมื่อมีโอกาสเขาถึงไม่ทิ้งมันนะครับ เดบิวต์นัดแรกพร้อมทำประตูทันทีนะครับ ต่อหน้าแฟนบอลที่มาเชียร์เต็มสนามและเป็นการยิงในศึกเอเชีย เอ เอฟ ซี ด้วยนะครับ กับเอกนิษฐ์ปัญญาที่เขายิงนัดที่ผ่านมา โดยที่ผมจะรีวิวถัดไปนะครับ โดยการลงเล่นของเขานะครับ ว่าด้วยเรื่องของ The Book เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ เอกนิษฐ์ใช้เวลาอยู่ในสนามเพียงแค่ สิบสอง นาทีก็ทำประตูได้นะครับ ให้กับอุกาวะ เอกนิษฐ์ปัญญาเป็นนักเตะไทยคนแรกนะครับ ที่ซัดประตูให้กับทีมในญี่ปุ่นนัดแรกที่ลงสนาม เอ ซี แอล นะครับ เอกนิษฐ์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ยิงประตูใส่ฮานอย เอฟ ซี ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ เอกนิษฐ์เป็นนักเตะไทยคนที่สามที่ลงเล่นและทำประตูใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ ให้กับสังกัดในญี่ปุ่นนะครับ สถิตินัดแรก อุกาวะเรดไดมอนด์ของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ เวลาที่เขาลงในสนามคือ สิบเก้า นาทีนะครับ สัมผัสบอล สิบหก ครั้งทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ โอกาสยิง สอง ครั้งเป็นประตู หนึ่ง ครั้งโดยโดนบล็อก หนึ่ง ครั้งนะครับ ผ่า ผ่าบอล เก้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์แม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ วางบอลยาว สอง ครั้ง เข้าเป้าทั้ง สอง ครั้งนะครับ เสียบอล สาม ครั้ง สู้ต่อไปเจ้าบุ๊ก ยังไงผมก็อยากให้คนไทยหรือพี่น้องใน YouTube ตามเชียร์เจ้าบุ๊กด้วยนะครับ ยังมีโอกาสที่ต้องพิสูจน์อีกเยอะครับ กับแมตช์ออกสตาร์ทใน ฝันอีกครั้งนะครับโดยที่จะรีวิวก็คือตอนนี้ครับบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้โอกาสลงสนามในเจลีกจะยังไม่มีนะครับแต่ในบอลถ้วยเอเชียก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมเสมอถ้าได้รับโอกาสเขายังต้องสู้อย่างหนักในเส้นทางที่ยากนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับนักเตะไทยในต่างแดนหลายๆคนนะครับโดยผมจะบอกก็บอกว่าเจ้าบุ๊กเปิดใจนะครับหลังซัดประตูแรกให้กับบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญากลายเป็นผู้เล่นไทยคนที่สามในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูในถ้วยเอเชียให้กับสโมสรเจลีกต่อจากธีราทรบุญมาทันและชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับหลังจากเจ้าตัวซัดเปิดทางให้อุวะเลสถล่มฮานอยนะครับ เอฟ ซี ถึงหกประตูต่อศูนย์โดยเจ้าตัวยิงไปประตูหนึ่งนะครับในการเดบิวต์นัดแรกให้กับปีศาจแดงเอเชียของศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ นะครับรอบแบ่งกลุ่ม เจ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าจากจังหวะประตูที่ได้บอกเลยไปตรงนั้นและบอลมาถึงผมพอดีเลยผมจับบอลยิงแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับและผมดีใจมากที่สามารถทำประตูให้ทีมได้สำหรับการลงสนามให้ทีมเป็นครั้งแรกส่วนสิ่งที่ต้องปรับปรุงเรื่องการเคลื่อนไหวและการหาช่องทำเกมนะครับที่จะต้องทำให้ดีมากกว่านี้ผมพยายามให้มากขึ้นครับบรรยากาศในสนามสุดยอดมากเลยนะครับกองเชียร์สามารถสร้างสีสันในการเชียร์ได้ดีมากเลยครับทำให้พวกเขาฮึกเหิมกำลังใจท้ายที่สุดท้ายผมอยากจะขอบคุณทีมงานโค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่มอบโอกาสผมจะจดจำวันนี้สร้างความมั่นใจให้กับเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับโดยเอกนิษฐ์ปัญญาเขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับโดยที่ผมจะรีวิวเสร็จไปก็คือการซ้อมของเอกนิษฐ์นี่อย่างที่ผมเคยเล่าคลิปก่อนก่อนหน้านะครับจากคนตัวผิวขาวกลายเป็นคล้ำเลยนะครับโดยความฟิตปัจจัยสำคัญของเจลีกนะครับขนาดเอกนิษฐ์ปัญญาที่แบบฟิตร่างกายดีๆทุกอย่างอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับไปเจอการซ้อมในแบบฉบับญี่ปุ่นเห็นได้ชัดเลยว่าความแตกต่างในเรื่องสภาพร่างกายที่ลีนขึ้นมากน้ำหนักลดลงไปอย่างเยอะพอสมควรนะครับต้องยอมรับว่าที่เราเห็นเจลีกวิ่งกันเก้าสิบนาทีเนี่ยครับไม่มีหยุดจริงๆเลยนะครับมันมีปัจจัยความเข้มมาจากสนามฝึกซ้อมนะครับสะท้อนเขาเรียกแหละความเข้มข้นเจลีกที่ไทยลีกยังต้องตามอยู่อีกไกลนะครับยังไงเพื่อนๆก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับว่าเจลีกกับไทยลีกต่างกันยังไงผมอยากจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับและเรื่องที่ผมจะรีวิวถัดไปนะครับโดยโค้ชของเอกนิษฐ์นะครับเขาบอกว่าอนาคตเอกนิษฐ์ยังสดใสอยู่กุนซือมาเชียสกอตซ่านะครับบอกตัวเองเตรียมฟังข่าวดีเลยสำหรับแฟนบอลไทยนะครับเรามีความสุขกับผลการแข่งขันนี้ที่ออกมาในวันนี้เป็นอย่างมากนั่นก็เพราะว่าผลต่างประตูเสียอาจจะเป็นแบบเครื่องชี้วัดการผ่านเข้ารอบเมื่อจบรอบการแข่งขันกลุ่มในครั้งนี้นะครับโดยเรากำลังโฟกัสกับชัยชนะที่เราต้องการในท้ายที่สุดในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของเกมพวกเราสามารถขึ้นนำได้นะครับถึง สองประตูต่อศูนย์ซึ่งทำให้เป็นงานง่ายสำหรับพวกเรามากยิ่งขึ้นแต่หลังจากนั้นฝั่งทีมเยือนก็สามารถนำบอลมาครอบครองได้และสร้างโอกาสทำประตูใส่พวกเรานะครับซึ่งโชคดีที่เรามีนิซิคาวะซูซากุที่ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับบวกกับการที่เรามีศูนย์หน้าอย่างยอดเยี่ยมอย่างโคเซ่คาเต้นะครับในการจบสกอร์ของพวกเราได้วันนี้ตั้งแต่ ต้นจนจบพวกเราเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและนอกเหนือจากเกมรับแล้วพวกเราก็ยังสามารถเล่นเกมบุกใส่คู่ต่อสู้จนจบได้ดีด้วยเช่นกันนะครับแถมประตูในเกมเดบิวต์ของบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาในค่ำคืนนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับอนาคตของเขาด้วยโดยภาพรวมนักเตะทุกคนของเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยและถือเป็นผลงานที่ดีแข่งขันที่ทำให้พวกเรานั้นมีความสุขเป็นอย่างมากซึ่งหากมองในมุมกลับกันมันก็อาจจะไม่ใช่ผลงานแข่งขันคู่แข่งของเราต้องการสำหรับเกมครั้งนี้โดยโค้ชเขาก็แบบว่าพูดในการสัมภาษณ์นะครับหลังแมตช์นะครับโดยพี่น้องชาว YouTube หรือแฟนบอลไทยก็อาจจะได้เห็นเอกนิษฐ์ปัญญาได้ลงเล่นหลายๆครั้งเป็นตัวจริงนะครับผมว่านะเขาคงจะให้โอกาสนะครับโดยมาคนที่ผมจะรีวิวนะครับสำหรับสุภโชคเคลื่อนไหวนะครับหลังเห็นเอกนิษฐ์ปัญญาประเดิมสนามให้อุกาวะนะครับโดยสุภโชคสารชาติเขาสัมภาษณ์นะครับเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเราประสบความสำเร็จในประเทศใหม่ก็คือญี่ปุ่นนะครับในฐานะเพื่อนร่วมทีมชาติไทยผมมีความสุขจากนี้ไปผมต้องเป็นตัวอย่างที่ดีผมต้องเล่นให้ดีมากกว่านี้โดยส่วนตัวผมคิดว่าบุ๊กและสุภโชคเนี่ยครับการที่เขาพวกเขาได้มาเล่นเจลีกและพวกเขาได้เห็นกันและกันในการฝึกซ้อมและก็การพัฒนาเหมือนกับเขาต่างคนต่างอยากพัฒนาให้ดีที่สุดผมว่ามันน่าจะดีต่อทีมชาติไทยนะครับถ้าเกิดเขามีประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นไปนะครับในจากการลงเล่นเจลีกหลายๆครั้งนะครับนายก็เอาใจช่วยทั้งสองคนเลยนะครับโดยมันมีเรื่องนึงที่ผมอยากจะเล่านะครับเป็นเรื่องตลกของแฟนบอลที่เขาแท็กไปหาคนนี้ครับแกคนนี้แรงตลอดเลยนะครับสำหรับเจโบทอยนะครับสเปโตวิดอีกแล้วนะครับเรื่องมันเริ่มมาจากมีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับทวิตข้อความสังเกตว่าทีมซัปโปโรมีผู้เล่นต่างชาติไม่มากและคุณภาพฝีเท้าไม่ได้แตกต่างจากนักเตะญี่ปุ่นเท่าไหร่เลยถ้ามีมากกว่าปัจจุบันซัปโปโรจะเป็นทีมที่ดีกว่านี้มันเป็นที่มิชาหรือทีมสเกลหรือก็ประมาณกันแน่พร้อมแท็กไปหาเจโบทอยให้ตอบคำถามนะครับไอคนแท็กทวิตเตอร์นี่มันก็แสบนะครับไม่รู้ว่าเขาไม่ถูกกันอยู่เหรอมึงแท็กไปอย่างนั้นเนี่ย <laughs> แต่เจโบทอยเขาก็มาตอบนะครับมิชาไม่เคยชอบผู้เล่นต่างชาติหรอกเขาเคยพูดต่อหน้าผมเลยว่าผู้เล่นเหล่านี้ไม่มีวินัยปรอผู้เล่นต่างชาติที่ว่าเขาน่าจะหมายถึงพวกยุโรปบราซิลแอฟริกามากกว่านะเพราะมิชาเคยร่วมงานกับนักเตะไทยสามคนเองนะครับและตอนนี้เช็คก็คือลูกรักไปแล้วนะครับผมว่านะโดยเรื่องที่ผมจะรีวิวถัดไปนะครับแน่นอนไปตอนแรกๆคือไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นสนามให้แฟนบอลได้เห็นฝีไม้ลายมือของสุภโชคนะครับคนมีแต่คนบอกให้กลับไปนะครับไม่ต้องลงเล่นหรอกเขาเอาแต่ลูกรักแต่พอมาช่วงหลังๆพอมีโอกาสถูกลงสนามบ่อยเขากลับทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับและมักจะทำประตูได้อยู่บ่อยๆและโชว์ผลงานตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอมานะครับจากคำพูดเหล่านี้แฟนบอลไทยพูดว่ามิชาชอบส่งแต่ลูกรักกลายเป็นตอนนี้เจ้าตัวคือลูกรักคนใหม่ของโค้ชมิชานะครับซะเอง <laughs> กับกับนะครับตอนนี้ด้วยการความตั้งใจของเขาต้องยอมรับจริงๆนะครับด้วยผลงานในสนามล้วนที่ลงมาเป็นแบบสำรองนะครับหรือลงเป็นตัวจริงและสถานการณ์แตกต่างก็ได้ความฝันที่ประสบความสำเร็จหนึ่งก้าวแรกของกำลังเดินอย่างสวยงามนะครับโชคสารชาตินะครับโดยเรื่องที่ผมจะรีวิวถัดไปก็ยังอยู่ที่สุภโชคนะครับแต่ หลายๆคนยังคงสงสัยไหมทำไมเพื่อนไม่ให้บอลสถิติชัดเจนสุภโชคได้บอลน้อยที่สุดในทีมได้แม้ลงเล่น เก้าสิบ นาทีนะครับเกมล่าสุดแม้สุภโชคสารชาติออกสตาร์ทเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่ควรจะได้บอลในการลำเลียงขึ้นไปแดนหน้าครับแต่เมื่อเปิดสถิติก็น่าตกใจนะครับสำหรับสุภโชคสารชาติเพราะเขาเป็นคนที่ได้บอลน้อยที่สุดของทีมเราลองมานับแต่ตำแหน่งเดียวกันสุภโชคกันก่อนนะครับโดยสุภโชคปีกซ้าย เก้าสิบ นาทีได้บอล ยี่สิบสาม ครั้งส่วนโกบายาชิปีกขวา เก้าสิบ นาทีได้บอลถึง เจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับจะเห็นได้ว่าเกมรุกของซัปโปโรไว้ใจทางโกโบโกบายาชิมากกว่าสุภโชคนะครับการสัมผัสบอลของผู้เล่นซัปโปโรเนี่ยทากาจิประตู เก้าสิบ นาทีได้บอล แปดสิบสาม ครั้งนะครับทามากะกองหลัง เก้าสิบ นาทีได้บอล หกสิบหก ครั้งนากามูระกองหลัง แปดสิบห้า นาทีได้บอล เก้าสิบหก ครั้งเลยนะครับโอ้โหไดกิสุกะกองหลัง เก้าสิบ นาทีได้บอล เจ็ดสิบเก้า ครั้งนะครับอาซาโนะวิ่งขวา เก้าสิบ นาทีได้บอล ห้าสิบเอ็ด ครั้งลูคัสวิ่งซ้าย เก้าสิบ นาทีได้บอล ห้าสิบสาม ครั้งกูกูโมริกลาง เก้าสิบ นาทีได้บอล หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งนะครับโอมาอิกลาง เก้าสิบ นาทีได้บอล เก้าสิบแปด ครั้งนะครับโอบายาชิปีกขวา เก้าสิบ นาทีได้บอล เจ็ดสิบสาม ครั้งสุภโชคปีกขวาปีกซ้าย เก้าสิบ นาทีได้บอล ยี่สิบสาม ครั้งนะครับโอกาชิวะหน้า แปดสิบเอ็ด นาทีได้บอล ยี่สิบห้า ครั้งนะครับแม้ซิโยชิโอกาชิวะจะได้บอลใกล้เคียงกับสุภโชคแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าเขาเล่นหน้างานหลักไม่ต้องมาล้วงบอลเหมือนกับสุภโชคนะครับและลงเพียงแค่แปดสิบเอ็ด นาทีอย่างไรก็ตามนะครับแม้สุภโชคได้บอลน้อยที่สุดในในของทีมนะครับแต่เขาก็คือคนที่ได้คะแนนประเมินมากที่สุดของทีมนะครับได้บอลน้อยแต่คะแนนมากที่สุดดูว่าเจ๋งขนาดไหนกันนะครับเพื่อนๆพี่น้องก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์ YouTube ผมได้เลยนะครับโดยผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโดยที่ผมจะรีวิวถัดไปก็เป็นเจชนาธิปนะครับที่ลืมไม่ได้เลยนะครับแม้สภาพสนามอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับที่ญี่ปุ่นนะครับแต่คลาสบอลของเขาก็ยังช่วยทีมได้เยอะนะครับและรังสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับต้องยอมรับว่าชนาธิปถ้าปล่อยให้มีพื้นที่เล่นยิ่งเจอทีมที่เปิดแรกยิ่งโชว์ศักยภาพที่ออกมาได้ดีมากขึ้นนะครับก่อนจะมีโอกาสกดประตูสำคัญแบบสุดสวยชนิดที่ว่าดึงหลอกทีหลงเป็นแถวนะครับประตูนี้น่าจะช่วยเจ้าตัวเรียกความมั่นใจได้เยอะนะครับหลังผลงานทีมไม่ได้ดีอย่างที่หลายคนคาดและเป็นประตูที่สองในไทยลีกซีซั่นนี้นะครับแต่ยิงเสร็จเปลี่ยนตัวเลยก็ไม่รู้เจ็บมากไหมนะครับแต่บอกว่าเกมนี้โชว์คลาสสุดๆสำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับนักเตะไทยที่กลับมาจากเจลีกนะครับโดยจะมีแบบการแข่งขันฟีฟ่าไปก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติทุกคนนะครับด้วยการตามเชียร์ตามให้กำลังใจนะครับยังไงผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่